ค่ะ สวัสดีค่ะ สำนักทะเบียนอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ เชิญชวนคู่สมรสนะคะ มาจดทะเบียนสมรสที่อำเภอสูงเนินนะคะ วันนี้เรามีคาถาสี่กันนะคะ คือ ฟังกัน เข้าใจกัน พูดกันและรักกันนะคะ นี่คือคาถาคาถาสี่กันของอำเภอสูงเนินนะคะ และเรายังมีของชำร่วยให้นะคะ เล็กๆน้อยๆกับคู่สมรสนะคะ ที่มาจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานทะเบียนอำเภอสูงเนินนะคะ เชิญชวนมากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
คู่สมรสจดทะเบียน วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์คู่แรกอำเภอสูงเนิน คุณตาคุณยายอายุ แปดสิบ ปีได้รับเกียรติจากท่านเดชฤทธิ์ ถิตฉายนายอำเภอสูงเนินเป็นนายทะเบียนจดทะเบียนสมรสให้นะครับ ต้องขอบคุณของชำร่วยนะครับ จากท่านดรพัชรพลบัญชาจารุรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลกุจิกมอบข้าวสารนะครับแล้วก็มีกุจิก แล้วก็ท่านฮิรันพรหมพันใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกือไหมนะครับ นอกจากนั้นยังได้รับวัตถุมงคลนะครับ จากเพจสูงเนินบ้านฉันนะครับ มีสมเด็จแล้วก็ได้มงคลนะครับ จากท่านพระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนิน เงินขวัญถุงจากหลวงพ่ออธิการลาพัทโยวัดสุขาวดีนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ผ่านพิธีการปลุกเสกนะครับจาก
ของชำร่วยนะครับ มีข้าวสารกิ๊กโอ้สิบโลเนาะ
หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์ หลวงพ่อยอดวัดตะกอ
นายกน้อย
แล้วก็เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน
เออพัชรพลบัญชาจารุรัตน์นะนายกเทศมนตรีตำบลกุจิก
รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์
ก็มีมี
แล้วก็เจ้าคณะอำเภอลำปลายมาศนะครับ เกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศเลยนะครับ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับคู่รักวาเลนไทน์ที่มาจดทะเบียนสมรส
อันนี้ เนาะ
ที่อำเภอสูงเนินนะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
สมเด็จ
หกสิบเจ็ด นะครับขออวยพรทุกท่านนะครับ
จากสำเนียงบ้านฉันนะครับแล้วก็มีได้มงคลจากหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น
โชคดีแล้วก็ของรักกันยืนยาวนะครับสูงเนินบ้านจันทร์ครับ
ว่าที่ร้อยโทภูมินันท์พรทิวโชตินะครับปลัดเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับมาเป็นสักขีพยานนะครับในการจดทะเบียนสมรสวาเลนไทน์นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับอันนี้คิวที่สามแล้วใช่ไหมน้องผู้หญิงชื่ออะไรเอ่ยน้องพลอยนะครับกับน้องอะไรน้องคุกเรามีพยานรักแล้วเนาะกี่ขวบแล้วครับเนี่ยหนึ่งขวบแล้วอันนี้มาจดทะเบียนสมรสเนาะแสดงความยินดีนะครับได้รับของชำร่วยยังได้ตุ๊กตาได้วัตถุมงคลครับจากหลวงพ่อสุริยันวังน้ำเย็นนะครับปีนี้พิเศษนะครับ
ค่ะ ขอให้คู่สมรสนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขความเจริญรักกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะคะ วันนี้เป็นการเริ่มต้นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทั้งสองมีความสุขในชีวิตคู่นะครับ อยู่ด้วยกันยืนยาวตลอดไปครับ
ได้ข้าวยกกระสอบไปเลยนะ
สิ่งที่จะรับนะครับรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ
ตาจะเป็นของขวัญนะคะเป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตานะครับเอามอบเลยครับ
เลือกเลยค่ะ จะเอาสีอะไรเอ่ย
เอาสีอะไรครับชมพูกับแดง
สีแดง
สีแดงนะครับและสิ่งที่จะได้นะครับวัตถุมงคลนะครับ ปลุกเสกจากหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็ ยอดมะพร้าวแล้วก็
ทำเลยเหรอ
ก็ของมาบ้านไร่นะครับ
ได้รางวัล
แล้วก็มีเงินมาด้วยหนึ่งพันนะครับจาก ผู้การลากิโลเป็นกระถุงนะครับจะตกใจ ครับลุ้นรับรางวัลนะครับจาก อำเภอสูงเนินนะครับ
จับแขนเอาจับแขนค่อยจับแขนส่งพลังจิต นะคะ
เอาละครับลุ้นนะครับได้อะไรเอ่ย
ของรางวัลที่ได้คือ ของขวัญ
ของขวัญเรื่องอ่านตุ๊กตา
ของขวัญ วันนี้เป็นวันจดทะเบียนสมรสนะคะ ของคู่สมรสอำเภอสูงเนินขอให้ทั้งคู่มีความสุขนะคะ ปัญหาอุปสรรคใดๆก็ขอให้พูดคุยกันนะคะ คาถาสี่กันประหลัดให้แล้วนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญค่ะ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ผู้ชายชื่ออะไรครับ
พิธีกร
ครับผมผู้หญิงชื่ออะไรเอ่ย
สมัยแพง
บ้านไหนครับพี่ผู้ชายอยู่บ้านไหน
อยู่สงแดงครับ
โศกแจ้งตำบลเสมาผู้หญิงล่ะ
อยู่เบญจมิตรค่ะ
เบญจมิตรคู่รักสองชุมชนเนาะ <laughs> อันนี้เราอยู่กันมานานนะครับเนี่ย
หกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ให้ใครจับเลย เอา
รุ่นรับรางวัลนะครับมาจดทะเบียนรุ่นรับรางวัลแต่รับแน่ๆวัตถุมงคลนะครับ จากหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ได้อะไรเอ่ย
ข้าวสาร
ข้าวสารห้ากิโลเอาน้องผู้ชายมาถือเลยครับมาถือเลยครับ รุ่นรับ ของรางวัลจากอำเภอสูงเนินนะครับ สีชมพูแล้วก็ได้วัตถุมงคลไปเลยนะครับมอบวัตถุมงคลไปเลย อันนี้วัตถุมงคลจากหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น อ่า
กัน
คาถาสี่กันนะคะ มีอะไรแล้วเราต้องพูดกันก่อนนะคะ พูดกันแล้วก็ฟังกันนะคะ ฟังกันเสร็จแล้วเราก็เข้าใจกัน พอเข้าใจกันแล้วทุกคนก็จะรักกันนะคะ นี่คือคำคาถาสี่กันของอำเภอสูงเนินนะคะ
ค่ะ วันนี้เป็นวันจดทะเบียนสมรสเป็นวันที่เริ่มต้นชีวิตคู่ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ขอให้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงรักกันตลอ ไปนะคะ มีอะไรหนักเบาหน่อยก็คุยกันนะคะคาถาสี่กันให้ไปแล้วนะคะ ถ้าทำได้ชีวิตก็จะรุ่งเรืองนะคะ พอมีอะไรไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องธรรมดาของลิ้นกับฟันเนาะเราก็สามารถที่จะเอาคาถานี้มามาเข้าใจกันว่าสิ่งที่ผ่านมาให้มันผ่านไปมันมัน
ครับพี่ผู้ชายชื่ออะไรครับ บัญชาพี่ผู้หญิงนะครับ อยู่บ้านไหนเอ่ย ปากทางสูงเนินเนาะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับพอเลยครับ นะครับจับฉลากนะครับของ
ใครจับให้ใครจับของขวัญเล็กๆน้อย
ครับ
เอาจะจับเลยจับเลย
จับของขวัญนะครับ
แกะเลย
แกะอ่านได้เลย
โอเคได้มีโคราช
มีโคราชจาก
เอาไปแม่พัดน้อยสุดเลย
เราขอเอาวัตถุมงคลนะครับเนี่ยวัตถุมงคล อันนี้เป็นหลวงพ่อสุริยันวัดวังน้ำเย็นนะครับ หลวงพ่อทองวัดบัลลังก์ถือด้วยนะครับ
ฟังกันครับ
เข้าใจกัน พูดกัน รักกันนะครับ เอารับของขวัญนะครับมีโคราชนะครับและวัตถุมงคลหลวงพ่อสุริยันนะครับ อ่ะ สวัสดีครับน้องผู้ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งบ้านที่ไหนครับ
บ้านอยู่บ้านใหม่สันติครับ
บ้านใหม่สันติ ตำบลมะเกลือใหม่เนาะน้องผู้หญิงชื่ออะไรครับ ชื่อนันบ้านที่ไหนเอ่ย ในเมืองโคราชเราเป็นพยาบาลเนาะ มหาราชเนาะ มีน้องตัวเล็กแล้วชื่ออะไรครับลูก ยินดีด้วยนะครับสุนเนินบ้านฉันนะครับรางวัลพิเศษจากอำเภอสูงเนินนะครับ
เมืองไทยไปสูงเนินท่านจากเนิดเนินจำเริญหัวใจ
คุณสมพิษพรหมประสิทธิ์นะครับหัวหน้าฝ่ายทะเบียนของเรานะครับ
ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็น
เดี๋ยวลุ้นจับรางวัลนะครับเรามีรางวัลใหญ่เลยนะครับหนักมากห้ากิโลข้าวสารนะ
สมคำขวัญคำคมที่อุดมร่มเย็น
โมงครับจับรางวัลก่อนครับจะได้ถือรางวัล
ผู้คนไม่มีลำเค็ญใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี
จับรางวัลนะครับ
คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช
ครับผม
พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณชมโอวานรสดีประเพณี
เลือกเลยครับ สีแดงกับสี ชมพู ครับปอปอ
กินข้าวคำแดนธรรม
ปอมอบวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อสุริยันวัดวังน้ำเย็นนะครับ
ภูแก
อ๋อมอบของขวัญ
ต่อไปให้อันนี้เป็น สักการะบูชาหลวงพ่อที่ เสียงเนาะแล้วก็ ได้สายสิญจน์
หลวงพ่อสุริยันวัดวังน้ำเย็น
ชีวิตคู่มีความสุขนะครับและเจริญรุ่งเรืองอยู่ด้วยกันนานๆนะครับผมให้รักกันตลอดไปครับ
ครับ สวัสดีครับ น้องผู้ชายชื่ออะไรครับ
จิตรภาสในแก้วครับ
มาจากบ้านอะไรเอ่ย
มาจาก เอ่อสูงเนินนี่แหละครับ
สูงเนินเนาะน้องผู้หญิงชื่ออะไรครับ บ้านไหนเอ่ย สูงเนินเนาะทำงานที่ไหนครับเนี่ย ครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ
ขอ อวยพรนะ ให้กับ เจ้าของรางวัล และทุกทุกท่านที่มา ในงานให้ท่านหารามารวยถูกลอตเนื้อตอรี่ ให้ท่านเป็นเศรษฐี มีเงินทาง ให้มีสตางค์เป็นหาบหรือเป็นเกวียน จะคิดสิ่งใด สมใจปรารถนาเงินทองไหลมาให้เป็นมหา เศรษฐี ให้ได้สองขาลกันทุกทุกปี ให้ได้สองขาลกันทุกทุกปี จะเล่นดัมมี่ก็ให้สมเจตนา ยามหลับยามตื่นให้เงินทองไหล มาโชคดีกันเถิดนา เออ ให้ท่าน ถูกหวย รวยทุกคน เป็นหวัดด้วยเป็นหวัดด้วย ก็ จดทะเบียนวันนี้ก็ขอให้น้องโชคดีมีความสุขนะคะประสบผลสำเร็จอย่าเจ็บอย่าจนขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีนี้แล้วก็ตลอดไปก็ขอให้มีทายาท มีทายาทยังคะ มีแล้วเนาะก็ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็ต่อสังคมนะคะขอบคุณมากค่ะ
หม้อหุงข้าวโอ้ อ้าวเอามอบเลยครับมอบเลยครับหม้อหุงข้าวเลย อันนี้ดวงดีนะครับ อ่าครับหม้อหุงข้าวครับ อ่าครับ เอารับ จากหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ คู่สมรสจดทะเบียนวาเลนไทน์ที่อำเภอสูงเนินนะครับมีของขวัญมากมายนะครับวันนี้ได้มองข่าวด้วยน้องผู้ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อสุรวินครับ
อยู่บ้านไหนเลยลูก
อยู่อำเภอคงครับ
อำเภอคงสาวอยู่บ้านไหน สลักได้สาวสลักใดนะครับยินดีทั้งคู่ด้วยนะครับสูงเนินบ้านฉันนะครับเป็นกำลังใจคู่รักนะครับที่สรรพากรอำเภอสูงเนินโสดมากนะครับ ทะเบียนสมรสอำเภอสูงเนินนะครับสี่ กันนะครับ เข้าใจกันฟังกันพูดกันแล้วก็รักกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำนักทะเบียนอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ เชิญชวนคู่สมรสนะคะ มาจดทะเบียนสมรสที่อำเภอสูงเนินนะคะ วันนี้เรามีคาถาสี่กันนะคะ คือ ฟังกัน เข้าใจกัน พูดกันและรักกันนะคะ นี่คือคาถาคาถาสี่กันของอำเภอสูงเนินนะคะ และเรายังมีของชำร่วยให้นะคะ เล็กๆน้อยๆกับคู่สมรสนะคะ ที่มาจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานทะเบียนอำเภอสูงเนินนะคะ เชิญชวนมากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ